จริงๆแล้วการที่จะนำเรื่องของมิลินทปัญหามาขยายความ แล้วก็ให้ พุทธศาสนิกชนผู้สนใจทั้งหลายเกิดความเข้าใจ อย่างลึก ลงไปในข้อธรรมะทั้งหลายเนี่ย ผมคิดว่า ผู้สื่อจะสื่ออย่างเดียวเนี่ยไม่ไม่พอนะครับอาจารย์ เพราะว่าการที่เราจะเข้าใจอะไรโดยถ่องแท้เนี่ย ฟังเขาเล่ามาอย่างเดียว ถ้าเกิดว่าตนเองไม่ได้ประสบ ไม่ได้พินิจพิจารณาหรือวินิจฉัยด้วยตนเองเลยก็อาจจะ อาจจะเข้าใจหลงประเด็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะกราบเรียนทุกท่านนะครับว่าข้อธรรมะโดยเฉพาะข้อธรรมที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่จะต้องปฏิบัติทำความเข้าใจนะครับข้อแรกเลยง่ายๆเลยศีลห้านี่ต้องครบก่อนนะฮะ
ค่ะ
จะฟังธรรมะสูงๆศีลห้ายังไม่ครบนี่ก็อาจจะ ลำบากเข้าใจยากสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ คือ คือธรรมะนี่เป็นของไพเราะ
ครับ
นะคะ คือสิ่งที่พุทธองค์ทรงตรัสมา น่าฟังนะคะ แล้วก็เย็น แล้วก็ฟังแล้วถ้าปฏิบัติตามได้เนี่ย ก็จะเห็นรู้ได้ ได้ด้วยตนเองนะคะ
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ย ในมิลินทปัญหาเนี่ย ใน ปัญหาข้อที่แปดนะคะ ซึ่งเป็นที่บอกว่าเป็นอนุมานปัญหานี่นะคะ เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับการอุปมาอุปไมย
ฮะ
นะคะ โดยการเริ่มต้นคำถามของพระเจ้ามิลินที่ถามว่า พุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่า
ครับ
นะคะ แล้วก็ทำไมถึงเชื่อว่ามีพระพุทธเจ้า
ฮะ
ซึ่งในในความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย พระนาคเสนได้เปรียบเทียบนะคะว่าพ่อปฐมบรมกษัตริย์เนี่ยก็ไม่มีใครได้เห็นเหมือนกันแต่รู้ว่ามีนะคะ
ครับ
เพราะว่ามีเครื่องราชูปโภคของกษัตริย์องค์ก่อนๆ มีเสวตฉัตร มีพระมงกุฎพระวานริชนีที่บรรทม นะคะ สิ่งที่สืบสืบต่อกันมานะคะ ซึ่ง ในขณะเดียวกันเนี่ยธรรมของพุทธองค์เนี่ยก็ยังมี ที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าพุทธเจ้ามีจริงนะคะ
ครับ
เป็นธรรมที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ สัมมาประธาน อิทธิบาท อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด ก็คือคำสอนของพุทธองค์ทั้งหมด
ครับ
เป็น ที่จะบอกว่าพุทธเจ้ามีจริงนะคะในคำสอนของพระองค์
อืม
แต่การอุปมาอุปไมยเนี่ยยังไม่ลึกซึ้งพอ ลึกซึ้งพอ พระนาคเสนจึงมีการเปรียบเทียบถึง การสร้างพระนครของในช่าง ในสร้าง ในช่างที่มีความเป็นเลิศนะคะ ในการที่จะจัดทั้งผังเมือง ทั้งมีตลาด ทั้งมีบ่อน้ำ คือมีทุกสิ่ง จัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างให้เมืองนั้นบริบูรณ์
ครับ
แต่ในช่างเนี่ยไปเมืองอื่นแล้ว
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยก็คือเมือง นะคะ แล้วก็เมืองเนี่ยก็ แบ่งแยกออกเป็นร้านค้าตลาดต่างๆนะคะ ซึ่ง พระนาคเสนเนี่ยก็ได้อุปมาอุปไมยว่า อย่าง ทำนครของพระพุทธเจ้าถ้าเปรียบเทียบนะคะก็คือมีศีลเป็นกำแพง
ครับ อืม
มีหิริเป็นคูน้ำหิริคือ ทำให้กำแพงนี้กั้นต่อบาป
ครับ
หมายถึงความเกรงกลัวต่อบาปและอายต่อบาปนะ
ครับ คือทำให้จิตใจเนี่ยไม่ ไม่กล้าที่จะทำบาป เพราะเราเกรงกลัวต่อบาป
ค่ะ ค่ะมีสติเป็นนายประตู
ครับ
มีพระปรีชาญาณเป็นซุ้มประตู
คือถ้าวันไหน สติขาดปุ๊บ ความชั่วก็หลั่งไหลเข้ามาได้นะครับครับ
หลุดประตูออกไป ใช่ค่ะ มีพระวินัยเป็นป้อม
อืม
นะคือป้องกันเอาไว้โดยมีระเบียบวินัย
ครับ
จะทำอะไรก็คิดก่อน
ครับ
มีศรัทธาเป็นเสาระเนียดนะคะคือปักหลักไว้ด้วยความศรัทธา
ครับ
มีปัญญาเป็นปราสาท
อาปัญญา
มีพระ
ครับ
มีพระสูตรเป็นทางไปมามีพระอภิธรรมเป็นทางสามแพร่งสี่แพร่ง มีพระวิริยะเป็นโลงวินิจฉัย
ครับ
นี่คือความเปรียบ นะคะ ซึ่งสติปัฏฐานเนี่ยก็จะมี เต็มไปด้วยตลาดดอกไม้ตลาดของหอมตลาดผลไม้ตลาดยาแก้ยาพิษตลาดยาทั่วไปตลาดตลาดยาอมฤตตลาดรัตนะตลาดสิ่งทั้งปวง
ครับ
ซึ่งในคำว่าตลาดเนี่ยมันอยู่ในสติปัฏฐานเนี่ย นะคะซึ่งพระเจ้ามิลินก็ได้ถามเรียงลำดับว่าตลาดของพระเจ้าอันมีตลาดดอกไม้เป็นต้นได้แก่อะไร
ครับ
ซึ่งพระนาคเสนได้อธิบายว่าตลาดดอกไม้ก็คือสัญญาทั้งหมด
ครับ
นะคะก็คืออนิจจสัญญาอนัตตสัญญาอสุภสัญญา นะคะคือสัญญาเหล่านี้เนี่ยเป็นสัญญาที่ว่าไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน ไม่งามนะคะเป็นสัญญาอาทีนพนะคะเป็นสัญญาที่เกี่ยวกับการปฏิบัติที่ไม่น่าเพลิดเพลินที่ไม่น่าปรารถนาคือความทรงจำสติทั้งหลายเนี่ยระลึกเข้าหายใจเข้าหายใจออกสัญญาซากศพคือสัญญาคือความทรงจำที่มันเกิดขึ้นในระหว่าง ในการดำเนินชีวิตอยู่นะคะแล้วก็ในการปฏิบัติ ในการปฏิบัติก็คือสัญญา ที่รู้นึกรู้ได้นะคะว่าร่างกายเรานี้มีแต่กระดูก
ครับ
นะคะหรือสัญญาที่เรานึกรู้ได้ว่าสิ่งที่เราควรจะมีเมตตากรุณา มีมุทิตาอุเบกขา มีสัญญาที่จะระลึกถึงความตายว่าบุคคลทั้งหลายเนี่ยเกิดมาแล้วต้องตาย
ครับ
มีสติอยู่ในกายคือการจำแนกอารมณ์เหล่านี้เนี่ย คือจะทำให้บุคคลทั้งหลายนี้ พ้นจากชาติชรามรณะ ย่อมถือเอาซึ่งอารมณ์อันหนึ่ง อันใดก็แล้วแต่ในสัญญาที่เอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยเอามาเป็นอารมณ์เอามาพิจารณา
ครับ
แล้วก็ตัดมันทิ้งไปเนี่ยก็สามารถให้ราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิ
อืม อืม
มันเบาบางลง
ครับ
และสามารถข้ามวัฏสังสารได้ห้ามกระแสแห่งตัณหาชำระมลทินได้
ครับ
คิดดูนะสัญญาที่เอ่ยมาทั้งหมดนั้นคือเราตัดเพียงหนึ่งใดหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็สามารถจะฆ่าซึ่งกิเลสทั้งหลายและเข้าสู่พระนครได้
อืม ครับ
เพราะว่าสติปัฏฐานเนี่ยเป็น ทางที่จะเข้าสู่พระนครคือทางที่จะสำเร็จสำเร็จเข้าสู่ธรรมนครของพุทธองค์นี่แหละค่ะ
ครับ
คำว่าพระนครก็คือพระนิพพานอันไม่มีมลทินไม่มีธุลีหมดจดขาวผ่องไม่เกิดไม่มีชราไม่มีมรณะเป็นสุขเป็นของเย็นหาภัยไม่ได้สูงสุดกว่าเมืองตามธรรมดา คือเป็นจิตที่พ้นพิเศษเป็นพระอรหันต์ อันนี้คือร้านดอกไม้ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
จ้ะ
ที่เราได้พูดถึง
ครับ
นะคะ คุณจะได้ฟังเพลินนะคะ
ฮะ
คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ยังพูดถึงร้านขายของหอม ของพระผู้มีพระเจ้าว่าพระภาคเจ้าว่าเป็นอย่างไร นะคะซึ่ง พระนาคเสนบอกว่าความจำแนกศีลทั้งหลายคือของหอม นะก็ศีลก็ได้อธิบายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะพระองค์ยัง พระพุทธเจ้าทรงเน้นด้วยนะคะ ว่า
ครับ
นะคะคือเน้นเน้นแล้วว่า กลิ่นหอมของศีลนะอย่างกลิ่นของบุปชาติเนี่ยทวนลม ไม่ได้แต่กลิ่นของศีลเนี่ยได้
อืม ครับ
นะคะ พระนาคเสน ได้อธิบายถึงว่าศีล คือตลาดของหอมเนี่ยคือศีล
ครับ
นะคะแต่ว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงร้านขายผลไม้ ผลผลก็คือ โสดาปัตติผลสกิทาคามีผลอนาคามีผลอรหัตผล ก็คือสมาบัติทั้งหลายนะผลของการปฏิบัติทั้งหลายก็คือผล ที่เราพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาถึงร้านขายยาถอนพิษ
อืม
ร้านขายยาถอนพิษเนี่ยพระนาคเสนอธิบายว่า ยาถอนพิษทั้งหลายที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปลื้องโลกทั้งเทวโลกจากพิษคือกิเลส นะคะก็คือยาถอนพิษ อันนั้นก็ได้แก่อริยสัจสี่
ฮะ
นะคือรู้ รู้ทุกข์รู้สมุทัยรู้นิโรธรู้การดับแล้วก็รู้มรรคมีองค์แปด ซึ่งบุคคลเหล่าใดเป็นผู้เพ่งเพื่อความรู้โดยทั่วถึง ฟังอยู่ในอริยสัจธรรมทั้งสี่เหล่านี้ คือถ้าหากว่าเข้าถึงอริยสัจสี่ก็พ้นชาติชรามรณะ
ครับ
เหมือนกัน
อืม
นะฮะ อันนี้ก็คือยาถอนพิษ จากยาถอนพิษก็เป็นร้านขายยาแก้โรคต่าง
และร้านนี้มีมากมายนะฮะในพระนครแห่งนี้
ๆค่ะคือมันมีความเปลี่ยนฮะ
ครับ
ซึ่งร้านขายยาแก้โรคของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็คือทรงแก้ไขให้ทั้งเทพยดาทั้งมนุษย์ที่พระองค์ตรัสไว้แล้วก็มีสติปัฏฐานสี่นี่แหละค่ะ นะคะซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้อธิบายว่าการปฏิบัติในแนวสติปัฏฐานสี่การรู้สติ ยืนนั่งยืนแยะนั่งนอนเดิน นะหรือความมีอิทธิบาทสี่หรือความสำรวมในอินทรีย์ทั้งห้า
ฮะ
มีโพชฌงค์เจ็ดหรือมีมรรคมีองค์แปดเป็นต้น จะทำให้ละมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาสังกัปปะ มิจฉาวาจา ก็หมายคือสิ่งที่ไม่ชอบทั้งหลายเนี่ย สิ่งที่ไม่ควรทั้งหลายเนี่ยสามารถละได้ ด้วยการพิจารณาธรรมหรือการปฏิบัตินั่นเอง
ครับ
ทั้งยังละโลภะโทสะโมหะ แล้วยังละในเรื่องของนิวรณ์ได้อีกด้วย
อืม
คือในแนวสติตะสติปัฏฐานสี่เนี่ยคือยาแก้โรคต่างๆนะฮะ จากนั้นเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพระเจ้ามิลินก็ถามถึงร้านขายยาอมฤตนะคะ ร้านขายยาอมฤตของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ได้อธิบายก็คือ ปกติแล้วเนี่ยโลกทั้งหลายเหล่านี้นะคะ จะเต็มไปด้วยโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาส
อืม ความทุกข์ความโศกร่ำไรลำพันธ์ทั้งหลายนะครับ
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยน้ำอมฤตก็คือการปฏิบัติที่เห็นร่างกายเราเนี่ยไม่เที่ยง
ครับ
ที่เรียกว่ากายคตานุสติปัฏฐานนะคะ คือได้มองเห็นว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นร่างกายที่ไม่เที่ยงและไม่ยึดติด
ฮะ
อันนี้เป็นน้ำอมฤตนะ คือการฝึกในด้านกาย คือมองว่ากายร่างกายของเรานี้ไม่ใช่ของเรา
ครับ
เป็นของไม่เที่ยง เป็นของที่มีการผันแปร แล้วก็ดับไป พระราชาก็ตรัสถามต่อว่าแล้วร้านขายแก้วล่ะ ขอถวายพระพร แก้วทั้งหลายอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วนะคะ คือเป็นแก้วที่สว่างไสวที่ยังให้โลกสว่างรุ่งเรือง ก็คือศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา
ครับ
นะนี่คือแก้วร้านขายแก้ว และจากศีลสมาธิปัญญาก็คือวิมุตติ คือการหลุดพ้น มีญาณทัศนะคือมองเห็นไกลมองเห็นได้ลึกซึ้ง มีปฏิสัมปทา มีโพชฌงค์คือประกอบด้วยความรู้รอบนะคะ ไม่มีข้อสงสัยอีกแล้ว พระโพชฌงค์ก็ได้แก่สติสัมปชัญญะ
ฮะ
นะคะ ได้แก่วิริยะ มีปัสสิทธิความสงบนะ แล้วก็มีความปิติ
ครับ
มีธรรมวิจัยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือทำเป็นองค์ประกอบของการตรัสรู้ คือการรู้แจ้งเห็นจริง นี่คือแก้ว
อืม
ทีนี้ศีลของพระผู้มีพระภาคเจ้าล่ะเป็นอย่างไรนะคะ คือแก้วที่เปรียบเป็นศีลเนี่ย ก็คือปาติโมกข์สังวรศีล ก็คือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ อินทรีย์สังวรศีล คือร่างกายของเราเนี่ยไม่ละเมิดในศีล อาชีวปาริสุทธิศีล การประกอบอาชีพก็ต้องไม่ผิดศีล
ครับ
ปัจจยสันนิสินตศีล คือในการที่จะบริโภคปัจจัยต่างๆเนี่ยต้องไม่ผิดศีล จะเป็นจุลศีล มัชฌิมศีล มหาศีล คือศีลที่เป็นถือในการดำเนินชีวิตเนี่ยไม่ผิดศีล ไม่ละเมิดศีล ยือศีลอย่างกลางหรือถืออธิศีล คือไม่ยินดีที่ผู้อื่นผิด
ฮะ
นะคะ อันนี้อธิศีลเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วเป็นศีลของที่จะได้มรรคได้ผล ศีลที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งนะคะ ศีลเหล่านี้คือแก้ว ถ้าหากว่าใครถือศีลยิ่งเป็นศีลที่ได้มรรคได้ผลแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นศีลที่ศีลที่ไพโรจน์รุ่งเรืองทั่วทิศใหญ่ทิศน้อย ครอบงำถือเป็นแก้วนะคะคือเรียกว่าครอบงำตั้งแต่อเวจีข้างจนถึงภควะพรหม
อืม
หมายถึงเป็นศีลที่บริสุทธิ์
ครับ
อันนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ได้เปิดร้านขายแก้วดังนี้นั้นแก้วคือศีลของพระผู้มีพระภาคเจ้า
แหม ท่านพระนาคเสนนี้ได้เปรียบเทียบอะไรที่ละเอียดละออปราณีตซะเหลือเกินนะครับอาจารย์
ค่ะ
ให้ผู้คนได้จินตนาการนึกภาพกันให้ออกชัดเจน นะฮะว่าในพระนครซึ่งเป็นความเปรียบนะครับ ว่า องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยข้อพระธรรมหลักปฏิบัติทั้งหลายของพระพุทธองค์ก็เปรียบเสมือนร้านต่างๆร้านรวงต่างๆมากมายนะครับ
ค่ะ แล้วก็เปรียบเทียบกับธรรมะของพุทธองค์
อย่าง ข้อหนึ่งที่น่าประทับใจอย่างที่บอกว่า สติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็น เป็นข้อปฏิบัติที่จะแก้ความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือคนที่ป่วยทางจิตก็แสดงว่าคนที่อาจจะกำลังทุกข์ทรมานกำลังเผชิญทุกโศก กับความแปรปรวนของชีวิตถ้าได้เจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยก็เหมือนกับกับ ถอนโรคนะอาจารย์ทำให้ถอนจากโรคโรคแห่งความเศร้าโศกแห่งความไม่เข้าใจในความทุกข์ในชีวิตทั้งหลายคือพระนาคเสนอธิบายละเอียดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะกำลังนั่งจับความไปเรื่อยนะอาจารย์ฟังเพลิน
ค่ะตะกี้พูดเรื่องศีลใช่ไหมคะยังมีสมาธิกับปัญญาอีกนะคะ
ครับ ฮะครับ
คือเราศีลอย่างของเราก็คือศีลห้า
ครับ
ศีลแปดหรือปาติโมกข์ศีลใช่ไหมคะแต่ศีลของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นศีลที่ยิ่ง
ฮะ
ทีนี้มาดูสมาธิ
ครับ
สมาธินะคะของพระผู้มีพระภาคเจ้าคือสมาธิที่มีวิตกวิจาร นะคะคือมีการระลึกถึงลมหายใจเข้าออก นะคะแล้วก็รวมไต่ไปถึงระบบที่ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร
ฮะ
นะคะคือไม่มีองค์ภาวนา นะเป็นสมาธิก็ไล่ขึ้นไปตามลำดับ ถึงสุญญตสมาธินะคือความว่างอนิมิตตสมาธิไม่มีนิมิต ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ไปถึง สมาธิที่สะอาดบริสุทธิ์ไปตามลำดับขั้นตอนของฌานที่จะทำให้ละความวิตกความพยาบาทต่างๆหรือให้ละทิ้งซึ่งเครื่องที่อันนำมาสู่ความเศร้าหมองคือกิเลสทั้งหลาย
ครับ
คือสมาธิอันนี้เนี่ยจะแจ่มใสบริสุทธิ์ตั้งมั่น นะคะแล้วก็ตัดทิ้งซึ่งมานะ ความเป็นตัวตนอุทธัจจะนะคะความฟุ้งซ่านตัดทิฏฐิตัดวิจิกิจฉา แล้วก็ตัดตรึกชั่วทั้งหลายที่จะมีมาได้คือเป็นสมาธิที่ทำให้จิตผ่องใสสะอาดนุ่มนวล
ฮะ อืม ครับ
ใช้งานได้ นะคะก็คือทำให้สมาธิของผู้ที่ฝึกหรือสมาธิของผู้ทองค์เนี่ยเปรียบเสมือนแก้วอันบริสุทธิ์
ครับ
นะคะสิ่งที่ร้ายๆทั้งหมดเนี่ยเลี่ยลายกระจัดกระจายไปตั้งอยู่ไม่ได้
อืม
ความชั่วร้ายเพราะว่าพอมากระทบแก้วใสบริสุทธิ์
ครับ
อันเป็นสมาธิที่ได้ฝึกถึงไว้อย่างดีแล้วเนี่ยก็ตั้งอยู่ไม่ได้เข้าไปติดไม่ได้ในกิเลสอันนั้น
ครับ
นะคะคือกิเลสมันเข้าไปไม่ได้ ทีนี้ความที่สมาธิเป็นของอันกามวิตกเป็นต้น มากระทบแล้วตั้งอยู่ไม่ได้ นะคะเพราะอะไรเพราะสมาธิที่ฝึกนั้นเป็นของบริสุทธิ์
ครับ
ต้องจำให้ดีนะคะว่าใครฝึกสมาธิเนี่ยจะต้องมีอารมณ์อย่างนี้
อืม
คือความชั่วจะเข้าไปไม่ได้เลย
ฮะ
สำหรับผู้ที่ฝึกสมาธิจริงๆจังๆเพราะสมาธิเป็นของบริสุทธิ์อันนี้พระนาคเสนกำลังเรียกว่าปุจฉาอยู่นะคะกำลังวิสัชนาอยู่นะคะ
ครับ วิสัชนากำลังอธิบาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมาธิที่บริสุทธิ์จะเปรียบเหมือนน้ำในใบบัวนะคะคือใบบัวเนี่ย
ฮะน้ำเนี่ยจะไม่ซึมลงไปในใบบัวนะฮะ
คือสมาธิ อาจจะไม่ซึมและกลิ้งกระจัดกระจายตั้งไม่ได้ติดไม่ได้
ครับ
คือติดไม่ได้เพราะว่าใบบัวเนี่ยเป็นของบริสุทธิ์สะอาด
อืม ฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นสมาธิของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็คือแก้ว
อืม
ใสบริสุทธิ์
ครับ
คือความชั่วใดๆไปตั้งอยู่ไม่ได้แม้ถ้าหากว่าเรายังมีราคะโทสะโมหะหรือมีโลภะเข้าไปผสมผสานเกิดความร้อนในจิตเกิดสิ่งต่างๆขึ้นในจิตแสดงว่าสมาธิของเรานะ่ะยังใช้ไม่ได้
ครับ
นะคะฝึกยังไงกันทั้งปีก็ยังไม่ได้เพราะว่ามันไม่เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา
อืม ฮะ
เนี่ยคือสมาธิคือแก้วของพระผู้มีพระภาคเจ้าคือถือว่าพระพุทธองค์ได้เปิดร้านขายแก้วเพราะฉะนั้นบุคคลที่มีความตรึกชั่วตรึกชั่วนี่มีหมดเลยนะคะมานะตัวตน
ฮะ อา
นะความฟุ้งซ่านอุทธัจจะทิฏฐิ
ถือตัวถือตนครับ ฮะ
วิจิกิจฉา
สงสัย
นะ
ลังเล
ลิษยาตนี
ครับ
คือทั้งหมดเลยเนี่ยจะไม่เกิดกับบุคคลผู้มีระเบียบแห่งแก้วคือสมาธิ
ฮะ
และจิตของบุคคลนั้นจะไม่ฟุ้งซ่านเพราะฉะนั้นบุคคลทั้งหลายก็คือจะต้องประดับแก้วสมาธิอย่างนี้
ครับ อืม ครับ
นี่นี่คือในแนวของพุทธเจ้านะคะ
ครับ ครับ
มันเราต้องมาถามตัวเองแล้วค่ะคุณจยุทธว่า
ฮะ
สมาธิของเราเป็นแก้วหรือเปล่าเป็นแก้วของพุทธเจ้าหรือเปล่า
อืม ใช้การได้ขนาดไหน
อ่าหรือเป็นสมาธิธรรมดาธรรมดาทั่วไป
ครับ
มีสมาธิในการดูหนังสืออย่างเดียว
เป็นช่วง ๆเป็นพักๆ
แต่ยังไม่เป็นแก้ว
อืม
นะคะ
ครับ
ขอถวายพระพรแก้วคือปัญญาของพระผู้มีพระภาคเจ้าล่ะเป็นอย่างไร
ครับ
คือพระอริยสาวกย่อมรู้แจ้งตามเป็นอย่างไรด้วยปัญญาว่าสิ่งเหล่านี้เป็นกุศลสิ่งเหล่านี้เป็นอกุศลคือปัญญาที่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าคือกรรมในโลกนี้จะมีอยู่สองอย่างคุณจะยุทธสั้นๆง่ายๆ
ครับ
คือกรรมที่เป็นกุศลกับเป็นอกุศล
ฮะ
นะคะว่าเราจะแยกแยะว่าสิ่งเหล่านี้ทำอ้าวเป็นเป็นกุศล
ครับ
ก็ทำ
ครับ
ทำอย่างนี้เนี่ยการกระทำเป็นอกุศลผลมันก็จึงเป็นอกุศล
ฮะ
ที่พอผลมันเกิดมันเป็นอกุศลแล้วเรามาบอกว่าเฮ้ยเราไม่ผิดเราทำแต่กุศล
ครับ
อ้าวแล้วผลที่ออกมาทำไมมันเป็นอกุศลล่ะ
อืม
บุคคลใดที่เริ่มต้นผิดผลมันก็มาออกมาผิด
มันก็บิดไปทั้งกระบวน
อ่าใช่ถ้าเราเริ่มต้นเป็นกุศลผลมันก็ออกมาเป็นกุศล
ครับ ครับ
นะคะนี่คือปัญญาที่จะรู้ได้ปัญญาอีกอันก็คือรู้ว่าสิ่งนี้มีโทษและไม่มีโทษคือขณะที่ทำรู้ว่าไม่มีโทษแล้วก็รู้ว่าผลที่ตามมาก็ไม่มีโทษก็ทำ
ครับ
แต่สิ่งใดที่เรารู้รู้อยู่ว่ามีโทษแต่ทำเพื่อความสะใจแล้วก็มีโทษ
อืม
อันนี้ขาดปัญญา
ฮะ
นะคะ อันนี้ควรเสพ อันนี้ไม่ควรเสพนะ คือเสพนี่ก็คงจะจะรู้นะคะว่าเราจะเสพบุญหรือไม่เสพบุญ คือเสพบุญนี่ก็คือทำแต่บุญทำกุศล
อา ครับ
นี่ทางธรรมนะคะ
ครับ
ไม่ควรเสพคือเราจะเสพชั่ว
อืม
ทำแต่ชั่ว
ครับ
นะคะ อันนี้ต่ำช้า อันนี้ปราณีต
มันต้องแยกแยะได้
คุณจึงว่า เราต้องแยกแยะได้ว่า
ครับ
สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันหยาบ มันต่ำช้า
อืม ครับ
นะ แต่ขณะที่บางครั้งเราทำเนี่ยรู้สึกมันปราณีตละเอียด เพราะผ่านการไตร่ตรองอย่างละเอียดรอบคอบ
ครับ
คือการกระทำของเรานั้นเนี่ยสุขุมรอบคอบไม่ประมาท
ครับ
นี้เป็นของดำ นี้เป็นของขาว อันนี้ชัดเจน นี้เป็นทุกข์ อันนี้เป็นสุขนะคะ อันนี้เป็นธรรมเพื่อถึงสุข อันนี้เป็นธรรมเพื่อความดับทุกข์
ครับ
ชนี้แล ก็คือปัญญาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็คือแก้วอันประเสริฐนั่นเอง
ครับ